อ้าวพี่น้องเอ้ยผู้เบาเถิด
สามสิบ
ลูกมันขยันนะลิเห็นหัน
เงินสามสิบพันกีบ
เบาเถิดเจ้าบ่ได้ช่องบ่หนามมันนี่ นี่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 
โอ้ยคนสิไปเขาใช้นี่เบิดเนี่ยตัวเดือนเงิน
บ่ ปะเลย
ว่าเลย
สามสิบพันกีบ
โอ
แปะใส่ได้ทาง้ใน
ชอก้อนข่อยวะ
ยังบ่ได้มีว่างวาง
เบิ่งข่อยสิพัน
ข้าวของไว้กินเนาะ
นี่นี่กำลังเฮ็ดนี่น่ะ
ยังบ่ทันแล้วเนาะ
เฮ้เรายังเห็นอยู่
อยู่ โอ้ท่านได้ถมบ่เถิด เบาบอสมามาถมได้นี่
มัดก่อนได้ไหม
ไม่ค่อยทมบ่
แม่นเฮาต้องช่วยเราคนละไม้มือได้
แม่นแล้ว
เดี๋ยวข่อยสิพันหนามมันออกก่อน
ถมถมถม
หนามสิกระดูกกระเดอยู่พี่น้องเอ้ย
ขอยันยังมีทาง
อ่ะบอกกันไป
พอแผลนะขอ
จับนี่จับนี่ โอเคซอยกันซอยกัน
คุมง่ายแท้นี่ไม่หน่อยนี่
นั่นแหละพี่น้องพี่น้องคนละนิดละหน่อยละไม้ละมือ
ช่วยกันนะ
แม่น
เอาบอสเลย
กัน มาเป็นหมู่เป็น พอได้ปากได้เว้าไอ้เทิดแล้วอยู่ผู้เดียวเมียเราก็ยังมาบ่ฮอดเนาะ
แมน
จักอยู่ใช้ตอนนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เจ้าเฮ็ดอูบ่ได้นี่มันคือโอนคืออู
ตามตามลงตามลงขุดขี้ดินดีค่อยวะนี่เอาแป้นตัวนี้ขึ้นมาดูหาบอกกับไพ่ลองเบิ่งดู อย่าว่าข่อยใช่เด้อ
ป้าไปทำบายนั่น ทำบายไพ่อันบายอันเท้ายางนะ
มันฮ้อนเลยแล้ว
มันแดดเนาะ
มันแดด มุงเลย เอาไม้ค้ำขึ้นนะนี่จังนั้น
มันต่
มาจับไปบ่เถอะ
โอเคนี่
พอแหละสำนักได้
มันคือเดินเดินดังไงจ้ะ
นะเอาเลยๆๆไปสิรู้เลย
นี่จะ
ยินลึกนี่แหละ
มัดไว้แน่ทางนั้นก็ได้ มันแน่นเนาะว่าเถอะเนาะ
ต้องเอาขี้ดินมาใช้ให้มันเต็มนี่บ่เถอะ มันบ่เต็มนี่
แม่น
มันเดินเดินดังเลยนี่ฮะ
โอ้ ถมก่อน วางไผ่
กบกระต่ายว่าเรามันยังขังในถุงเนาะ
ไม่ไม่จัดโอมาคุดคุดคุมขากบนะจัดโอ
นี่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 คุดอยู่บ่นี่ เนาะ
พุดอยู่พื้นนั่นเลย
แม่นข่อยเคยได้ตะกี้ฮะ
เคยว่าได
เคยขุดขุมพัง
ผังทิ่มมันเน่าว่าหรือผังขัง
ให้พระเพจนั่นคุดจ้ะ
พังคังนี่เด้ขุดให้เป็นพงไว้เด้
ข้างเขียดนะนั่นนะ
เคย คังเขียด เนาะ เคยว่าบอกไผ่เจ้า
เคยยุติกี้ผู้
ข่อยเคยได้
แต่ยังน้อยผู้ใด
ขุดขุมพังเขียดพังกบ
ข้างใหญ่ว่านี่คุณบ่เป็นนี่
ขุดแล้วก็เฮ็ดเป็นผงไว้ อ้ายพี่น้องเอ้ยโ
ทุกยากล่ำปากกามกินมันมุกคันบุกินมุกมันปากกุรามปานี่อันนี้ก็ตามหัวก่อย โอ้ยเนาะ ส่วนแหละนี่ โอ้ย
โอ้บ่าวไผ่เก่งอีหลีนี่ อืม
ช่วยกัน
บ่าวไผ่เราคนขยันนะพี่น้องเอ้ยผู้
ตามคนมาเถิดให้มันแหน่นก่อนเดี๋ยวมันจะรุด
หรือว่าบ่าวไผ่เราก็ เราเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย
มันแหน่นนี่นี่
ทำที่ขังกบบ้านไอ้เถิด เอาสวัสดีพ่อปะ
สบายดี รถตากแดดไปเสียรถไฟเขาคมกัน
อยู่ไหน
อยู่ให้ในเด้อบ่วัดเด้อ
ยกยาแล้วครับรถไฟก็ตากไว้หันละ
ไอ้บ่นี่ ไอ้
<laughs> อยู่ให้ในกว่า
บ่บ่รถไฟก็เอาตากมันมุ่งนำกันแล้วคันสิเฮ็ด
มาพ่อน้องเพชร
เฮ้ย
เดี๋ยวนั้นนะ
เสียงพอเด้
เสียบน้ำมาเถิดสิ
ไอ้เถิดใช่อยู่บ่
คันสิไปอยู่ตอนไปรถตัวเองเข้ากับย่านหมู่เสียใจอย่า
ฮะ อยู่เบิดอยู่เบิด
จะเป็นจะเป็นป้ายทะเบียนกันรถเบิดกันบ่
นี่นี่บอลิคือว่าบ่นี่นี่
เราจะพูดตัวเจ
นี่เจ๋บ่นี่ใกล้ใกล้หิ่งนี่เป็นได
มามามา มาคนจะไปยู่มาเอ็มร้อยพูดขวดเอ็มร้อยห้าสิบพูดขวดนะ
เออไปอยู่ไปอยู่
ยากแท้ไอ้พวกนี้โอ้ย
มันบ่ยากนะ
คนจะเอาเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบพูดขวดรถ
นี่แหละความดีของไอ้คำไพ่
ความดีของไอ้กำไพ
ไปเบิ่งมัน
ไอ้กำไพนี่เรายู่อลีแล้วตะกี้เราก็ยู่รถเบาลี
อยู่อยู่ข่อยเห็นแล้วแต่ข่อยก็บ่ซื้อเอ็มร้อยให้เรากินมื้อละ
เบาลีปื้มอยู่ตลอด
แม่นยังอันน้อยๆนี่นะ
ข่อยก็ยู่บ่ปลื้มข่อยบ่ได้เลยสิไปยู่คือกัน
ปื้มอยู่ อาจจะยู่
โอ้ได้มันแล้วแต่คนไหนผู้ปื้มก็ปื้มได้
ไว้ว่าแล้วแต่สถานการณ์ได้บ่บ่ได้
ให้อยู่น้ำกันถ้าสิปื้มน้ำกัน
เอออยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อนข่อยสิปื้มน้ำ
เอาไปเอาไปก่อน ปลื้มบ่ไป
ปื้มแล้วอยู่แต่เราตัวเองไปอยู่ให้ใครนี่
ว่าดอกบ่บ่จุด ขี้ไล่ก็ดอก มันพอน้องแพทย์
ฮะ
เป็นขี้ไล่ก็ดอกบ่บ่
บ่แล้ว
มาบดเราบ่อยากขายประตู
เพิ่น เพิ่น
มาบด
ผมบ่เราก็สิไปเอารถข่อยมาบัดเราก็ปื้มข่อยก็ปื้ม
เห็นบ่
ขอบคุณบ่วัดอหลี
เดี๋ยวอ้อยลาบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้อ้อยแล้วคน คนดีเนาะเพิ่นบ่วัดเราย่างเท่ได้
บ่บ่พอพอแห่น้อยนี่เป็นคนมีหลักการลิ หลักการอ้อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ดอก
อะไรบาทเนี่ย
ฮะ
อะไร
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อ่า
ความเจ็บจะได้ของใครอย่ามีบอกกันแน่
ขอบคุณขอบคุณความเจ็บจะได้ความไข่บ่อย่าให้มีเด้อบ่วัดเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
สาธุพญาอินทร์พญาพรหมจงเบิ่งจงแย่งข้าพเจ้าเด้อ
<laughs> โอ้เบาลิคุดที่
สั่งครบบ่
คุด ขังกบบ่คือผังกบ
ขังขัง
ขังเนาะ เออ
ไอ้เทิดกินน้ำแบบนั้นเลย มันบ่มีจอกบ่
บ่ได้ละฮะเนาะ บ่ได้เขาควัดออกเถอะเนาะ
แข่งบ่
นี่เรากูกวกเราอะ
เขาเขานั่นบ่ได้นะเขาต้องควัดออกไปดิเอาผู้กินแห่ ใจเขามันบ่ได้นะ
ใจฮ้อนบ่ได้ใจฮ้อนบ่ได้
มันเสียมเพ
เสียมบุ้มเสียมเบี้ยวเนาะ
อ่า
มันเป็นขี้ดินแห่ขี้ดินอันนี้ เฮ็ดใหญ่เติบบ่เบาลิ
บ่ต้อง
ยอมรับว่ามันฮ้อนแฮงกันบ่รถ
โอ้ให้มันกวงทั้งล่างนะ
ฮะ
พอแพทย์นะ
เป็นทานเลยเด้อ
มันต้องกวงทั้งล่าง
บ่เถิด
โอ้แม่นๆเฮ็ดเป็นผงเนาะ
เป็นทานแล้ว จะมาหุงข้าวหุงอันนั้นน่ะลงมีลง
เฮ็ดคืออู้น้ำนี่ปะ
แม่น
อันนั้นน่ะ
ข้อยเคยเฮ็ดอยู่ตะกี้
บ่ว่าดอกเคยเห็น
เคยเฮ็ดผงขังกบ
ฮะ
ตะกี้ข้อยเคยเฮ็ดผงขังกบ ขังอึ่งพร้อม
ตลาดลีฮอลลูแพทย์เนาะ
แผนพอลูกแผนได้นี่
บ่ได้
ได้ทั้งอึ่งก้นลุและทั้งแค่โอ่งก้นโอ่งลุเนาะ
รู้บ่
ก้นนะ
จะได้ข้าวเหนียวมาได้ใช้น่ะ เดี๋ยวน้ำปลาแตวว่า
โอ
มึงคอยจะสาธิต้กันอีกนี่
อันนี้ข่อยว่าอันนั้นบ่เทิดเด้ เจ้าก็แบ่งให้ป้าแตวกินน้ำ ปลากระป๋องก็ได้
จะฟองจักใดบ่
จักป๋องจักใดมีก็คือการเก็บเอาเมื่อให้เรากินน้ำเด้อ
ปลากระป๋องปลากระป๋องลูกซ่าไปให้ไปนะอย่าลืมปลากระป๋อง
เป็นไข้เป็นหยังคือกันนั่นแหล้ว เพิ่นก็มีน้ำใจต่อเฮาเฮาก็ต้องมีน้ำใจตอบแทนเพิ่นได้
เวลาเฮามีเฮากระปันเพิ่นกินน้ำเนอกพ่อแพทย์
แม่นบ่แม่นสิมีแล้วเฮาสิกินผู้เดียวบ่บ่เป็นเดะ
ผู้แพทย์หนวดยาวนะน่ะข้างๆนะ
โอ้มื้ออื่นก่อนสิตัดเด้อ
ตัดมานี่เลยนะ
ปลาหนวดฤาษีเนาะ
มันบ่มีของเด้อเด้ มีมีตัดบ่ซะ
บ่
เอาเอาว่าเป็นจังได๋ข่อยได้ยินเบาลีว่า
หึ
จักสิจ้างเท่าไหร่เจ้าสิไปตัดผมจิกนี่
ฮะจ้างเห็นหยัง
เท่าไรล่ะถามไปเด้อเท่าไร
เป็นได เท่าไหร่ล่ะเบาลีถาม
เอาเท่าไรนะถามไปเด้อ
ตัดผมจิกข่อยนี้
แม่น
จะพันข่อย
กล้องข่อยบ่เห็นข่อยนะมา
อันนี้นี่จงไว้เพื่อว่านี่หยังนี่
ความหมายนะ
แม่น ความเท่บ่หรือว่า
นี่เราเนี่ยถามทุกคลิปเพิ่นสิบ่ตัดบ่เฮ้ย
ความเท่บ่หรือว่าแนวใด
ไอ้
หรือว่าอยู่แล้วแบบมีคนเก่งขามแบบเป็นตาย้านบ่แนวใด
เอา
หรือว่า
มื้อนี้นี่
ได้มัดจุกนะคักบ่
มื้อนี้นี่เบ้าลิขอความคิดเห็นจาก เอฟ ซี ว่า ผมจิกว่าบอสนี่รอบ่พี่น้อง
<laughs>
รอบ่รอก็ให้คอมเมนต์มา
เดี๋ยวเราไปตัดพร้อมกันเนาะ
คักบ่ คักบ่ที่ว่าได้เห็นผมจิก
มามามา
ค่อยก็ว่าจะไปตัดอยู่ได้ผมฮะ
มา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 พังน้ำกัน เบิดทั้ง
เอา
เอฟ ซี บ่บอสแล้วก็ เอฟ ซี เบิดทุกคนสาเหตุที่จงผมจิกนี้เนาะ
อืม
มันเล่งบ่
โอ้หมอเทิดไปแล้วพี่น้องเนาะ
บ่มันก็
ไป ไปล่าง
มันเป็นคาแรคเตอร์บ่
อ่าหม้อล่างหยังเราสิมา
มันเป็นยังไง
อันนี้หุงข้าวหุงหยังกินพี่น้องเนาะหุงข้าว
ว่าจังไดล่ะ
นี่ล่ะ
มัน
เนาะพี่น้องเอ้ย
หาคำตอบบ่ได้
แต่ว่าอันนี้เราก็พังเบิ่งทางอันบ่แสนก่อนพี่น้องเนาะ
บ่มันหาคำตอบบ่ได้เนาะนอกจากโอ
อ่าถ้าว่าเพิ่นบ่ซื้อเข้ามาภายในอันนี้เราก็จั่งสิ
เอกลักษณ์เองมือคอยบ่เห็น
ไปซื้อมาให้เลาพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นคู่เป็น
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นน้องคนแทน
ของที่จำเป็นเป็นหม้อเป็นแหกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องคนแทนการเจ้านะ
เราก็สิซื้อมาให้เลาใช้เพราะว่าสิ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เอาไฟมาต่อไฟให้เธอ
เริ่มต้นมาอยู่พี่เด้อพี่น้องเป็นหลักเป็นแหล่งเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
ได้กินได้นี่นะ เอาปลามาปิ้งเหมือนกัน
นี่
ปลามาปิ้งเหมือน
บอกกำไพ
เราตักน้ำมาหุงข้าว
ผมไผ จุด นี่พี่น้องเนาะ อึ๊บ จูดให้มันแปลนก่อนพี่น้องเนาะ
แพทย์มาพี่นะจิ
เรื่องจะเฮ็ดตู้เฮ็ดพางก็ได้พี่น้องเอ้ย
ถาม ว่ามันกระโยงกระเยานี่
เนาะ
เดี๋ยวเราก็จังอันนี้ใหม่
แล้วกองไฟฟันกุ้มอยู่ชื่อ
มันแปลนมันหยัง เรื่องตูบเรื่องหยังเราก็สิเมื่อไรเบิ่งคำนวณเบิ่งไม้เบิ่งตอกก่อนพี่น้องเนาะแล้วมื้ออื่นจังสิให้ ทางเบาลิเพิ่นหาทางเบาลินั่นแหละ แก่ไม้แก่หยังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่น้ำเมือกน้ำมันให้เพิ่น
แสดงว่าคลิปนี้นี่พูดคุมก๊บวัดคลิปอะไรนี่
เพื่อจะน้อยเนาะ
ทาง เราก็จะได้จบคลิปลงแล้วนะ
จบเลยแหละ จบลงเลย
จูด อ้อยไฟพี่น้องเอ้ย
ขอให้ที่ทุกท่านให้กำลังใจทางทีมงานเรา
ม่วนมากบอกคำไพ่
เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วตลกบอกคำไพ่ แล้วมันก็หยอกหมุนค่ะ
เรื่องอะไรก็ตลกเบิดขอจะให้เจ้าตัดผมจบให้คือหมู่ เจ้าเฮ็ดกลัวหมู่เบิด
อันนี้ต่อต่อเราก็จูดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เราก็คุมไฟคุมต่อ
ตัดหนึ่งกว่าตู้ ตัดหนึ่งกว่าตู้
มาเถิดเราจูดเมื่อคืนนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ยผู้
เฮ็ดได้เฮ็ดได้ที่ร้อย
โอ้ ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หนึ่งร้อยทุนละชามขวด
บ่เทิดกะกำลังขอบโบขอขอบคุญขอบคุณทางเอฟซี
เพิ่นให้กินวันละสองขวดเจ้ากินวันละสามขวด
แหละพี่น้องเนาะ ไม่ว่าที่ให้โอกาสและให้เวลาเราในเด้อพี่น้องเนาะ
ก็ไป
ให้เวลาเราปรับ
เฮ็ดหยังนะ
คันเอ็มร้อย
ตัวแน่พี่น้องเนาะ
เอ็มร้อยสามขวดแล้วแล้วเราก็จงอีกแล้ว
ปรับปรุงแน่ การให้เวลา
คันว่าเอ็มร้อยแล้วก็จงอีก
และโอกาสนี่ดีได้พี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้า เจ้าที่ท้องก็สอบบ่
ข้าวเจ้าบ่เทิด
นี่แหละ
เอาลีคุดขุมกบ จะกินกับหยังแล้วบ่เทิด
โอ้
กับปิ้งปลาบ่คือกับป่นกบคือกับปลากระป๋องคือกับมีมื้อนี้ กับไข่บ่
อืม
หรือว่าแนวกิน
ว่าเฮ็ดหยังซะ
หรือว่าแนวกินนี่ หลายอยู่มื้อนี้
กบก็จนตาย
กินปลากระป๋องก็ได้กินกบก็ได้
กบจนตายว่า
มานาลีบ่เธอใส่เบ็ดกบเนาะ
รอถามเมีย ว่าเมียมาปิ้งสู่กินบ่เทิดก็ดี ป่านนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
มันลายมันอะไรครบเลยนี่
กบน่ะหลาย
เอาพุ่นแล้วเนาะ
มาแล้ววันนี้มาแล้ว
เฮ้ยพังพัง
โอ้ยเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ฮะ
เฮ้ย ตกใจเบิดบ่ไผ
หีมาหีมา
ดีใจแล้วว่ะเนี่ยเธอนะ
โอ้ยทั้งนี้รอถ่าจนว่า
มาแล้วว่านะ เอา
กีตาร์นะนั่นเด้อไอ้วัดเอาเด้อ
พี่น้องเอ้ย นางเอกมาแล้ว
กีตาร์ไว้เด้อบ่บอสเด้อ
เอาได้น้องไอ้เธอ
กีตาร์เพิ่นฝากมาน้ำข่อยแล้วว่า
อ่าทุ
ดีใจแล้วน้องไอ้เธอบ่ต้องไปเอาวันนี้เนาะ
ดีใจแล้วบัดนี้ฮะทั้งนี้เราใจสิดูสิขาดเลยกินฮอดเมีย
แป้งกับพูไปอายก็อยู่นะ นี่นี่ยา
ใจสิดูสิขาดเลยกินข้าวก่อนจะไปหาน้ำเหมือนวะ
ได้หยังได้หยังอะน่ะสบาย
ได้ยังนะ อีลุงตุงนางมานะ
หมากลำไยบ่หมากข้อบ่
มาข้อ
โอ
พ่อหรือว่าลำไย้ ท่านมาข้อแล้วค่อยสิกิน
กีตาร์
อ๋อ
ในใช้กีตาร์
คือสายมันเฮ็ดเป็น
คือในนี่บ่
มึงลาบ
ของพ่อ
มึงจะเป็นพ่อเฒ่าก็อีกนะ
เออมันกีตาร์เก่าวะนี่
กีตาร์เก่าเหรอวะ
บ่ได้สายมันขาดหมดแล้วอันนี้
คอยนี่สิต่อมันยาเฮ็ดมัน
อืม
เจ้า
นะ
เออกีตาร์เขาขาดไปบ่เนี่ย
มูลของพ่อแม่กู
เจ้าบ่เฮ็ดขาดนะ
เลย คอย
อ่ะเก็บ
แกะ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 ค่อยสิเอาไว้นี่เพราะว่า
นี่ดึง บ่บ่ซื้อเอาอยากได้นี่
เบิ่ง เพราะว่าทางในบ้านเพิ่นฝากพังมาน้ำข่อยแล้ว
ฮ่าฮ่า
ว่าให้เอาไว้
ยาได้นี่กันคอยหน่อยเลยนี่ยา
แม่ยังอันน้ำแม่ยังอันน้ำหอยน้ำคอบ่แม่นเวลาของ
เดี๋ยวก่อน มาได้ยังเอา
พระสงฆ์บ่
กีตาร์นะเก็บไว้เด้อ
ของเฮาเมิดทุกคนเลย
เพราะว่า
ไปขุดเนาะ
โอ้ ไปนอนอยู่ใช้ น้องใบเมื่อคืนเนี่ย
ของเราอยู่
มึงมาได้ใช้แหละ
มาที่พี่ภาษา
บ่
กูบอกให้มึงถ่ายมึงคือบ่ถ่าย
บอก
มาเห็นหน้ากันคำอิดกับตุ้ยติ้วกันนะกว่า
อืม เออมาได้เว่าให้กันโลด
หมด
หอมแก้มกันแน่เนาะ
ของแก้มกันแน่พอมีแหงผู้
นี่นี่ทำนี่นี่
ตั้งบ่ชม
นี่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 
ตั้งบ่ชมคิดทอดบ่เทิดก็ดีบัดคิดทอดโดดอยากไปเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามันมาโดด
เบิ้งไอ้
มีหยังสบายนะฮะ
ฮะ
มีหยังในถุงนะ
ไม่ยังกันนะ
มันมียังดอก
บ่มีหยังบ่
โอ้ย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 เจ็บตีนอย่าสัตว์
เปิดเบิ่งดูฮะ
เป็นหยัง
ได้บอลอยู่แล้วห้ามไปได้บ่าเนี่ยคอยสิ
พระสัตว์ตีน
อย่าไปเด้อบัดนี้เด้อ
ซื้อแนวลอกมาไว้แล้ว
โดย
จุมอ้ายจะปลุกตูบปลุกขามให้เด้อ
โดย
คำไปแล้ว ผู้ปลุกให้ก็เบิดกำลังใจได้เนาะพ่อแม่
นี่ได้
ได้เข้าพร้อมอีก
ได้เข้า
เข้า มาเคียบ
มาเครียดซุกอีก
เชียบ
อ่ามาสู่ผัวกินได้นี่
พร้อนพร้อมบาทนะ
ก่อนพร้อมดีใจ สบายมาสู่บ่เทิดกินบ่
บ่
เอ้า
กินเอง
เอา
นี่
ขนมพร้อม
อยู่
โอ
เออพระ
นี่ฮะ
้
โอ้อันนี้บ่
พระ
นี่ฮ่า
นี่พระ
อันนี้บ่อยากได้พาน้ำเพิ่นไปบูชานะ
ฮ่า บ่ของเฮาอยู่
เออ
โอ้ยเอาไว้
นำกัน
เข้าใจอยู่ว่าของเจ้า
บูชาโลด
โอ
อันนี้ล่ะ
้
อันนี้ล่ะอันนี้บ่เจ้าไปเอาในวัดอันนี้ว่าวัดที่ว่าไอแมนอยู่นะ
อืม
เออเอาไว้บูชาโลดนะ
จะได้บูชาเอาไว้บูชาเด้อ
อืมเดี๋ยวแกะมันนะแกะอันนี้วิดกันได้ก็ตาไว้
อ่า
เออ
มีแต่ว่า
นี่ล่ะพี่น้องไอ้พระที่เพิ่นเอา
บ่ทิ่มเนาะเพิ่นเอาไป
เราบ่ถือ
บ่ทิ่ม
บูชาดิ
เพราะว่าเราอยากได้ไปบูชาเด้ไปคุ้มครองเราใส่กระเป๋าไปปกปักรักษาคุ้มครองเด้
อยากได้อหลีเด้ โอ้จูดเล่นไว้ข้างในจกออกบ่ได้แล้ว เราเล่นไว้แล้ว
อ๋อแล้วจูดหม้อยน้ำให้พ้นเขาได้บ่บอส
อันนี้ก็เพิ่นอนุญาตแล้วแล้วอย่าให้แล้วเด้อบ่เถิด
อืม
อืม
นี่ยายสุกเอ๊ะยายสุกว่ะ
โอ้ยอย่าจับผม
แต่ว่าตัวนี้นะเพิ่นภาคพังมาแล้วว่าให้เก็บไว้ให้แน่เพิ่น
บ่เทิดให้เจ้าปลดได้บ่นี่
นี่ เอ้า อ่ะ
อ่า
สบาย
ปลดเอาไว้ให้เพิ่นจะว่านั่นก็ได้
สบายเป็นจะได้บัดนี้ สุมาตัดผมไม่ให้บ่เทิดรอบ่
ไม่ข้อเลยอ่ะ
ฮะ
บอลอ
ไม่ข้อนะ
เออ
ไม่ข้อนะ
นี่บุลอนะ
เอออย่าอย่าอย่าแล้วหรอกอะนะเอาแต่กีตาร์นี่ไว้
บ่รอจะได้เบิ่งแน่
เพราะว่าเพิ่นอยากให้เอาไว้นะแจ้งมาว่าให้เอาไว้
มูลของพ่อแม่คอยตะกี้นี่
เอาไว้ส่งเจ้าของ
กู
ขี้นี่
เดิมแม่น
ห่าง
ไว้ส่งเจ้าของเดิมเพิ่น
หยังแล้ว
เพิ่น
กีตาร์นะ
บักเทิดญาติละขี้รถ
สิเอาไปซ่อม เอาไปซ่อม
สายมันขาด
นี่
สายมันขาดไปเลย
ก็อย่ามัน
ไม่บวกไม่ลบคอยตามแต่ชายไทยนี่กับตายรถ
เฮ็ดไปยังอันนี้นะ
ก็คอยจะเต็ม นัวอยากได้ของคอยในเศร้า
ได้ของเขาขอเอาจุบเจือดีกว่ามันไปเอาโลด
บ่ เอายังของอายคอย
อ่า เบิ่งนี่นะเอายังมา
เจ้าฮักขามันแล้วบ่กบอ่ะเฮ็ด มาแล้ว
บ่ต้องมาเทีย เครื่องทองนะมันหาเองมัน
เบิ่งแน่เราใส่เป็นกบถ่าเจ้านะกบจนตายเบิด
เมื่อคืนนี้เราว่าสิชวนเจ้าไปใส่เบ็ดกบอยู่สบาย
เพิ่นไปอยู่ไสเนาะ
เจ้าไปอยู่สายคือบ่มาตอนแลง
ให้มาบ่กุ้ง
นี่เราหุงข้าวหุงหยังชูเจ้ากินได้นี่
แล้วจงได้กินมาให้กับบ่มาแล้วว่ะ
กินแล้วข้าวนะ ฮะ
อืม
กินอยู่ไส
มันอิ่มมากินกะ
แต่เก้าคือโดยอยู่มามานี่คือเออ
บ่กินก็อิ่ม บ่
ไม้พระก็ล่มตีโตคอยได้นี่นะ
เก็บไว้เก็บไว้
อืม
เออแม่นแล้ว
เอาใส่กระเป๋าเจ้าไว้ก็ได้เอาไว้ให้เพิ่นปกปักรักษา
นี่ลูกคอยนี่นะสองคนอย่าเสือก
ต่างแท้
นี่ก็โตคอยนี่นะมึงอย่าเสือก
พ่วงไปเรื่อยๆ
เสือกในไรมึงไปเฮ็ดหยังแหละ
เอ้ย
สองมื้อสองคืนจังว่า
สัตว์กูเห็นยัง
ว่ามึงไปเอาหยังของเขามาเขาว่าสิมาจับหัวอยู่เจ้าหน้าเขาตำรวจมา
บ่ บ่เว้าแล้ว
มันมาแม่นบักเธอได้วาวนี่นะกับจะน้อยกับกับปันกูสัตว์เห็นว่า
อ้าว
โอ้ย
มึงไปเฮ็ดหยังของเขาฮะ ไปหลักเอาหยังของเขาฮะ
อย่าเฝ้าทำความรุนแรงกันได้
ยายกูเอาวะนี่
เอาไปสั่ง
ถ้ามือใส่นี่ยันนะปิ่นผู้
มาเห็นกันละให้กันโลดหอมแก้มกันแน่อันนี้
บ้า
บ่สมกินฮอดจังดี
บ่ บ่ได้หายอันนี้แหละพักทักทายกันเนาะ
บ้า
อันนี้เป็นอันนี้ของเราเด้
บอนั่นส่งมาบอ
เป็นคาแรคเตอร์ของเขาบ่
เป็นคาแรคเตอร์เป็นฮัลโหลของเรา
ส่งมาบอ
เราสิเว้ากันแนวนี้บ่เทิดสบายอาจสิเว้าเสียงแข็งแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิเว้า
บออันนี้นะคอยแลกกันเด้อเสื้อคอยให้อามาจะลงพุงมือนั่น
หยาบแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทาง
เสื้อตัวติดอยู่นี่นะ แลกกันกับกีตาร์
พี่น้องเอฟ ซี นั่นแหละเนาะ
เขาเอาให้ก็แต่มือนั่นกีตาร์นี่นะ
บางเทื่อเราอาจสิเว้าบ่สุภาพได้พี่น้องเอ้ย
เสื้อคอยให้
ก็จะไปซ่าเราเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังตู้คุณยังบ่แล้วบ่
อ่าคุดครบเลย
โอ้ทางน่ะโอ้
เอามาเอามา ไปไป
เอาลงมา
จับมันไม่กบนะ
เอากบมาขังเอากบมาขัง
เอาคางมากบ
โอ
เรารีบไปพายเอาน้ำมาข้างในวะนี่
้ผู้เบาลิ
เออ
หายหน้ามา
ต่อลงไม่ได้แล้วเพื่อนนั่นนะ
เออลองก่อนถอดถอดถอดลงก่อนถอดลงก่อนตัวมันตายแล้วออกกันได้มันจะเน่าใช่กันนะ
เผื่อมันคืนเผื่อมันคืน จับจับลงบอบอกไว้จับทีละตัว
เออให้ว่าวของไทยจับทีละโตพอลูกแพทย์ว่า
หนึ่ง
อันนี้ก็คักแล้วเนาะพ่อ
แม่น
มันเย็นได้
ไปไหน
สองมันอยู่ในดินมันบ่เป็นหยัง
สอง สาม
โอ้หมานแท้
ไปยังมาแค่นี้
พอแพทย์ได้เป็นตื้อมือนะกบ
สี่
เดี๋ยวเขาก็เอาไม้นะไป
มีตัวใหญ่ๆนะฮะนี่
ห้า ตัวที่หก
พวกให้ทางทาง
ปิ้งกิน
ยังมือนะตัวที่หกนะ
ตัวที่หกถึก
มึงจะพูดไง
แต่ว่านี่
แต่
พลอยนะ
ประมาณนี้
ว่านี่นี่นี่
ง่ายแห้ง
แต่ยาได้
เอ่
แท้ตัวนี้
อ
หลับตาเป็นผู้อื่นแล้วได้
บอกกับไผเอาเอาผักกระแยงลงใส่นี่
ไปก็ไปก็ประมาณ
เอาลงใส่ให้มันตายฮะนะ
มัน
จำนี้เนาะน้ำเนาะ
มันธรรมชาติเด้ผักกระแยงนี่
หรือใช่ละลายแล้ว
ใช่เบิ้ลหันล่ะ
เห็นแล้วว่า
เพื่อมัน
แต่เว้นแล้วบ่
ลายลายยันหาแถวกับเก้าแถวนี่นะหาแถวนี่นี่
ซึมได้อะ
นี่ไป
เก้ายอดอยู่นี่ตัวกูเลย
นี่ไปเลย
บ่
ใช่มันหอมเลย
กบกับปลานี่ฮะ
แต่กึ่งพระไปนี่พระหน่อยๆใช่เลย
ช้ำต้มกบพอนะเพิ่น หาไม่มาอ่ะได้บัดนี้มาเพิ่นได้
ตัวเก่ากูอยู่บ้านกระเป๋าเสีย
เอาเอาหยังมาอัดบัดนี้
แต่มีลายคบกันอยู่นี่
เอาเพชรเป็นก็ได้
พุ่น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 
อืม
ไปนะพุ่นเนาะ
กบกับปลามาปิ้งกิน
ยันลายอยู่ดอก
เออ เป็นเอาเป็น
บื้อ
เพราะว่าก็น่าบ่อัดบ่ได้นะ
มันต้องเต้นไป
อืม
จอบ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 ไป
เป็นอะไรยัง
อันนั้นอีกแล้วเนาะ
ไปนะ
มาลองดูกับปูฮะ
ยันลายอยู่ดอก
นะ
รู้มาเกิดจากเกาะอยู่ละ
เป็นเนาะข่อยเนาะ
เป็นอะไรเบาลิขุดขังกบก็ได้
มาเบิ่งดูเกิดปุ๊บ
มัน มันอันนั้นได้มันสิน่าตายได้แบบนี้ฮะเบาลิเอ้ย
ต้องมันว่า
มันเย็นวะ
มันเย็นนะอยู่ดิน
ไม่เห็นว่าหมักเม็ดนี่จนจนแห้งนี่กระแดงกระโดหมดโอ้ย
ธรรมชาติ
ปูนจนหงเฮเลือด
เลอะเทอะไปใหญ่ขนาดเนาะ
เฮ้ยเนาะ
มาพังค่อยสิเว้านี่ค่อยมีอันยาข่าวยางามมาสิให้กินเดี๋ยวนี้นะ
กินบ่ยาขาวนะ
เอ็น คะแนนบอกข้าว
เพราะว่าค่อย
กินแล้วสวยงาม
กินได้บอกข้าว
กินแล้วอ่ะบางหน้าแหล่ๆเนี่ยไผเสียกเบิ่งเนาะ
อ่า
บ่
กินให้หน้าเขาฮะ
อันนี้
เบิกหน้ามึงนะให้คือวี
บ่เทิดนี่อยากได้เมียงามนี่
อย่ามันดอก
ค่อยกำลังสั่งมาเดี๋ยวนี้มันเขาส่ง
นะ
เดี๋ยวคอยซื้อเอง
มาอยู่ ยังบ่ทันฮอด ว่าแม่ร้านค้ามันบ่มีเดี๋ยวนี้
นี่หน้าแหล่ๆนี่ ได้ป่ะ
ก็เลยสั่งทางออนไลน์มา
เนี่ยน่ะ มาเบิ่งดู
บอต้องให้ต้องกูนี่ของพระพิเศษกูกูโคบไปจูเลย
เขตแห้งแหละเบอเบิ่ง
จองหน่วยโลกฮ่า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 
เบิ่ง
เอาเชียร์มาดูตุ๊
เออ
ตัวนี้
เบี้ยแก้บ่ อาจจะเป็นเบี้ยแก้ อย่าเล่าอย่าเล่าให้เราถือ
ตัวนี้มันอันนั้นน่ะ
ไรยังไงเลย
หืม
มึงกันอะไร
เว้าไปทุกทีบแล้วสบาย
เอามาเอามา
บ่จบเลยนะบ่งามแล้ว
เลอะเทอะขนาดเนาะ
บอกตรงคอย
แม่น
มันจุดไพ่ถิ่นไง
อย่าไปเฮ็ดของเราบ่เถิดเด้ใส่กระเป๋าไว้ให้เรา
เออจุ
นั่นแหละมันพาป่วงนะ
บอก
เบี้ยแก้แล้วนะ
อืม
บ่เป็นหยังดอก
บอก
ไว้คุ้มครองเราปกปักรักษา
มันสิปกปักหายมันพาป่วง
<laughs> โอ้ยบ่เถิดบ่แม่นบ่แม่น
อย่ามาห่าง
มาอย่าง
ไม่กูจะไปจุดไพ่ถิ่น
โอ้ยจันออดเอ้ยกูไปอยากกระทืบนายจันออดนะเดี๋ยวนี้นะ
ออดมาใช้อีกวันนี้
เว้ย
แล้วหอนจะออดทำไม
เบิ่งเด้ออั่น
มึงว่ากูไปเห็นบ่ในหัวตะกิตานี่บอกฮะ
บ่
เบิ่งเด้อเราหากเฮ็ดขาดบ่หรือมัน
อยากได้จันออดนะอยากได้ของคอยอยากได้พระคอยนี่มันสองอัน
เก็บไว้บ่เถิดกีตาร์
นี่รับยานนั่นนี่นะพวกพี่ปอบนะคอยยำนี่
อ่า
ได้หวานผีปอบอีกได้อหนาว
พี่น้อง อย่าถือสาเราเด้อพี่น้องเอ้ยเรากลับมาแล้วพี่น้องถ้าบ่เทิดบ่ไปใส่เราก็มาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่วานพี่ปอบปอบพี่วานวะ
อาจสิเอากีตาร์เพิ่นมาแน่เพราะว่าเราก็อยากเล่นอยากลองเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะ
เอาเอาไว้โก
มีแต่ว่า อ่าผู้ใดที่ว่านั่นก็ระวังเอาพี่น้องเนาะค่อยอันนี้เอา
อย่าได้อย่าได้ ไม่สแตลมันมีสิทธิ์ได้
แล้วค่อยบอกเราจะดีๆเว้าเราดีๆก็เราก็ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากให้ยายเข้ายายสุกเดือดร้อน อย่าโลด กันเพราะว่าอย่าอะไรอย่าโลด
โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ล่ะ เส้นตูบทางก็ยังบ่ทันได้ได้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าพังเบิ่งมื้ออื่นเนาะสิดำเนินเนาะพี่น้องเอ้ยสิเอาไม้เอาตอกมาว่าซั่นสิปรึกษากับทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องยายสุก ยายสุกจะทำโก กูจัดการมึงเลยแท้วันนี้นะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝาก
อ้าวกูเทคืนนี่เสื้อยัง
ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะพี่น้องทั้งพี่น้อง
ที่สุกว่า ยาอยู่ทางหลังยา ยา ยาอยู่ทางหลังยา
ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ยก็ยินดี
ฮะ ฮะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
ฮะ
สบายดีสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ฮะเรื่องมือนา